ที่เปิดเข้าไปดูข้างใน เปิดได้ครับเจ้าของ
ดูได้
เปิดดู
ขอดูหน่อยนะ
อยากดู
อยากเห็นมั่ง
นี่ไงมันจะมาเก็บ
เออนั่นแหละดึงเก็บมาเลยเจี๊ยบ
ไหนไหนหลอดแมว
เจี๊ยบ
นี่เปล่า
นั่นแหละนั่นแหละนู่นไงย่าอ่อนเห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะ
นู่นเหรอ
เออ
ใช่เหรอน่ะ
ใช่
ใครบอกแม่หลอดแมวเป็นที่ว่าต้นมันออก
ลอยลอยมา ลอยตั้งแต่น้ำน้ำท่วมเลย
น้ำท่วมไง
เออ
น้องใช่ไหม
เออ
สงสัยเป็นงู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 ที่ตั้งแต่มันมันแฉะแฉะอยู่เออตั้งแต่ตั้งแต่มัน
ใช่ไหม
อย่างเงี้ยเขาจะกดไป
เอาไปทำอะไรเอาไปให้แมวกิน
แมวเป็นไรอ่ะ
ก็เหมือนก็เหมือนเราดูสารคดี
ใหญ่
งูอยู่ทะเลทราย
ยังไม่เป็นเกล็ด
มันจะไปอย่างนั้น
ฮะเมื่อเช้าดูข่าว งูใหญ่เบ้อเร่อเลยกินหมาเป็นตัวเป็น
ใช่ไหมไม่รู้นะไม่เคย
นี่ไงลุงนี่นี่นี่รายละเอียดตรงนี้ลุง
ประตูด้านนี้ก็ปิดไม่หมด ปิดไม่หมดเลยแต่ว่าทางหลังบ้านนั้นเขานี่มันเป็นประตูอันนี้ครับเนี่ยมันเป็นเป็นประตูไอ้ประตูมันผุ มันผุแล้วมันมัน หักลง
ครับ
ก็เลยตื่นนึกว่าเป็นผีหลอก
อ่าครับ
ลุงนอนอยู่นี่เตียงนี่ป่ะ
ไม่ใช่มีคนนึง
คนอีกคนหนึ่งแล้วก็ไปเรียกมา
ครับ
คนขับรถ
ทีนี้ผมก็เลยโทรไปบอกเจ้าของบ้านเขา โทรไปบอกเจ้าของบ้านเขาว่า บ้านคุณมันพังหมดแล้วแล้วมันมีอะไรแปลกๆอยู่ในบ้านมาดูหน่อยเขาก็เลยมา
ครับ
มาก็เปิดก็นึกว่าเป็นงูเป็นอะไรไม่มีใครกล้าเข้า
ครับ
ผมมาเห็นครั้งแรกก็จะเข้าก็ไม่กล้าเข้านี่คนลุกเลยนี่
ครับ
ไม่กล้าเข้า ก็ใครมาดูก็ไม่กล้าเข้า ที่นี่ผมจะนอนก็ไม่ได้นอนคนก็มาขอดูผมเลยเปิดให้ดูเลย ดูตามสบายเลย ฝรั่งมาดูมาเช้าฝรั่งมันบอกว่างูต้องอยู่ในป่านี่มันว่า มันบอกว่าต้องอยู่ในป่านี่ ฝรั่งมันว่านี่ผมกำลังตัดผมเลยนะลูกสาวโทรไปบอกก็เลยรีบไม่ทันเสร็จตัดผมไม่ทันเสร็จนั่นเนี่ย <laughs> กันยังไม่แล้วเลยเนี่ยทางทางด้านหลังเนี่ยมันไอ เนี่ยประตูอันนี้มันพังลง นึกว่าผีหลอกนี่พูดแล้วก็ขนลุกอีกแล้วเนี่ย คนมาดูถ้าผมเก็บเงินแบบคนละบาทก็ได้เป็น แต่ผมไม่ทำหรอกเขาบอกว่าคุณทำไมไม่เอาขันมาวางไว้แล้วก็ไอ้ให้เขาบริจาคคนละบาทละบาทเนี่ยได้เป็นพัน บางคน
เจอเมื่อไหร่ลุงเนี่ย
เจอเมื่อวันจันทร์เนี่ย คือก่อนจะเจอที่ประตูนี้มันพัง
ประตูหลังครัว
ประตูหลังครัวพังเขาล็อกนี้แล้วก็ใส่กุญแจหลังบ้าน ว่าไปตัดผมตอน โอ้ยวันแรกช่างตัวนี้วันแรกดูขาวจักเลยทีนี้มันคนเข้ามาเหยียบมาลุยกัน เดี๋ยวได้เปิดประตูนี่ก่อนทีนะ เปิดประตูนี่ก่อน ถ้าตื่น นี่อันนี้เป็นหัวมันก็บอก
อืม
บางคนว่ารอยปลาผมว่ามันเป็นไม่ไม่ได้ปลา วันจันทร์ที่แล้วเนี่ยแหละ ถ้าประตูไม่พังก็ไม่รู้เลย แต่บนบ้านนี่จะพากันขึ้นไป เขาจับแขนผมไว้เลยขึ้นไปที่นี่
อ่าอยากขึ้นไปเบิ้งทางเทิงมา
เธอจะขึ้นไปเบิ่งที่นี่นี่ยังสงสัย
หน้าเบิ้งด้วย ท่านได้ขึ้นไปเบิ้งแค่เทียบอลลุ่งเลย
ขึ้นขึ้นไปแล้ว
ที่บ่มีหยัง
บ่ไม่มีหยังก็มีแต่เตียงนอนเขาแต่ที่นอนเขา
อืมอืมอืม
เขาก็มีมันมันมาเช่าเนี่ยอยู่ในป่าเนี่ยฝรั่งมัน
ห้อยห้อยตาห้อยตาน้ำบกใหม่ๆหุ่นเดินเนาะ
งูตัวใหญ่อยู่ในป่ามัน ฝรั่งมันมาบอกว่า
จนจนแขนเบิดแล้ว
งูอยู่ในป่า
เจ้าของเขาไปไหนอ่ะ
เอาเจ้าของก็ไม่อยู่เจ้าของเขาไม่มาอยู่บ้าน
มันก็บอกตาตาห้อยน้ำบกใหม่ๆหุ่นอยู่ในห้อยอยู่ในห้องนะ
เออฝากกุญแจด้วยเลยเนี่ย
ให้เดือนเท่าไหร่เดี๋ยวฉันอยู่เองก็ให้เดือนเท่าไหร่จ้างฉันอยู่อะ
โอ้เจ้าหน่อยจะว่าผมมาบุกรุกบ้านที่ฝรั่งมันบอกว่าอยู่ในป่านี่มันมามาเช้าเนี่ยมันบอกป่านี่ก็ดูแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเนี่ย เจ้าของเขาว่าเขาจะมาถางอยู่ คนเขาจะเขาบอกว่า พันหนึ่งเขาจะถางเขาจะเก็บไปทิ้งให้พร้อม
ขี้พันหนึ่งสามพันยังไม่เอาเลย
เนี่ย
อ้าว
โอ้มันไม่มี
ทำหรอก
ต้นไม้ไม่มีอะไรใหญ่มีแต่เครือเฉยๆเนี่ย
ไม่เอา ให้คนอื่นเถอะ
โอ้ แต่ว่าเจ้าของ นี่ประตูมันปิดหมดนะ นักสื่อข่าวเนี่ยเพิ่งมาเปิดออกนี่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาชามกระมังมาเขาบอกว่าให้ให้เขามาอาบน้ำให้สบายพญานาคบางคนก็ว่านาคาบางคนก็ว่านาคี ไม่รู้
มาแล้วพี่น้อง
กาหยิบมาปุ๊บแล้วก็ได้รางวัลเลยใช่ไหมเนี่ย
แล้วผมหกโมงผมก็จะปิดแล้ว หกโมงก็จะปิดแล้วเจอไม่ใช่ไม่เปิด กุญแจก็ไม่มีเขาไม่ทันได้ให้กุญแจแต่ประตูมันพังอ่ะเข้าใจไหม ประตูหลังบ้านพังก็เลยมองเห็นขาวจ้า แล้วก็เลยโทรบอกโทร
ถึง ถึง
ก็ขอเปิดทีนี้เลยเปิด แล้วก็เปิดให้เขาดูเลย
ไม่ของของแดงเราไม่รู้เราก็อาจจะมาอย่างนี้ไง ตรงนี้ก่อนหรือว่าใครวะ
บ้านไอ้ เจ้าของเดิมเขาอยู่ไอ้ อ่อนนุช เขาเป็นบริษัทขายเครื่องดับเพลิง เจ้าของก็ชื่ออนันต์นามสกุลช่วยชื่น คนจีน